คือยินดีสิ่งใดแต่เรายังสร้างเหตุปัจจัยทุกอย่างไปเหมือนเดิม เราทำงานสัมมาอาชีพเลี้ยงชีวิตตนให้มีความสุขอิ่มหนำการจะมีความสุขอิ่มหนำก็ต้องหาเงินได้เยอะแล้วต้องรู้จักพอประมาณในการใช้จ่าย หาเงินให้เยอะเพื่ออะไรจ่ายให้ค่าใช้จ่ายพอแล้วเหลือสำรองไว้เลี้ยงชีพในยามขัดสนหรือในยามลำบากมีเงินสำรองไว้ปลอดภัยมีเงินติดไว้มันอุ่นใจแต่การที่คนปล่อยวางเฉยเฉยไม่ปล่อยละเลยไม่สนใจอะไรคนแบบนี้คือไม่อยากทำอะไรอันนี้มันมีความขี้เกียจเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องคือมันรู้สึกว่าพอเวลาศึกษาธรรมะใจมันอยากจะขวนขวายแต่การศึกษาใจมันอยากจะขวนขวายแต่การปฏิบัติแบบนี้ควรแก่การไปบวชนะไม่ควรอยู่ในฐานะฆราวาสถ้าจะอยู่ในฐานะฆราวาสต้องขวนขวายในการเลี้ยงชีวิตของตน
อืม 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 อืม
อืม
การตั้งเป้าในความรวยไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่การรวยนั้นต้องอยู่บนสัมมาอาชีวะ
อืม
อืม
การรวยนั้นต้องรู้จักบนพื้นฐานของคำว่ารู้จักพอประมาณในการใช้จ่ายรู้จักพอประมาณในการขวนขวายไม่งั้นมันจะขวนขวายไปเลิกเฮ้ยวันนี้ขายได้เท่านี้คนกำลังซื้อเลยใส่เข้าไปอีกดีกว่ายัดเข้าไปอีกดีกว่าทำอีกดีกว่ามันโลภมันโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์คนอื่นละดังนั้นถ้าเราไม่รู้จักพอประมาณมันก็จะเกินเลยไปพระพุทธเจ้าเนี่ยให้สามารถเลี้ยงชีพได้กระทรงกษัตริย์อะไรราชามหามามาตย์พ่อค้าแม่ขายสามารถทำทั้งหมดตั้งแต่สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าไม่เคยให้เลิกว่าเอ้ยเป็นกษัตริย์แล้วมาบวชนะละทิ้งความเป็นกษัตริย์เสียไม่ใช่ให้รักษาแต่ให้ใส่คำว่าทศพิธราชธรรมตามคุณธรรมจริยธรรมที่พระองค์สอนไว้เนี่ยเข้าไปเพิ่มเติมเป็นนักธุรกิจใส่คุณธรรมของความเป็นนักธุรกิจในการค้าขายเข้าไปเพิ่มเติม
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ให้
อืม
ลดละเลิกจากการทำธุรกิจนั้นหลายคนไปเข้าใจผิดว่าเมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยห้ามทำมาเลี้ยงชีพห้ามค้าขายเงินห้ามหาเงินหาทองห้ามขวนขวายในการมีสามีภรรยาผิดทั้งหมดเพราะอะไรเราเสพกามได้แต่ต้องไม่จมลงไปในกามนั้นพระพุทธเจ้าบอกเนื้อที่ติดบ่วงแต่ไม่จมลงไปในบ่วงสามารถเสพได้แต่สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าลิ้มรสสักแต่ว่าสัมผัสสักแต่ว่ารู้สึกเข้าไป เราสามารถตั้งเป้าในการประสบความสำเร็จในกิจการงานอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขาย ไอ้อะไรนะฟุตเค้กเนี่ยสามารถตั้งเป้าได้วันนี้จะขายได้เท่าไหร่จะได้ยอดขายเท่าไหร่ตั้งเป้าได้หมดฉันจะต้องรวยอย่างนั้นฉันต้องรวยอย่างนี้แต่รู้จักพอประมาณในการใช้จ่ายไม่เดือดเนื้อร้อนใจเฮ้ยทำไมวันนี้ขายได้ยอดตกจังเลยแล้วก็มานั่งทุกข์ใจอันเนี้ยผิดแล้ว
อืม
อืม
ผิดแล้วเพราะอะไรมันเดือดร้อนไงมันเริ่มเดือดร้อนทั้งที่ไม่ได้เดือดร้อนนั่นกันนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ได้มันผิดจากเป้าหมายที่วางไว้อันเนี้ยมันนำมาซึ่งความทุกข์ใจแล้วดังนั้นการขวนขวายในการหาเลี้ยงชีพถ้านำไปซึ่งการเขาเรียกอะไรอ่ะการปริโภคอ่ะความกังวลมันเกิดขึ้นอ่ะการหาเลี้ยงชีพนั้นอ่ะมันไม่ค่อยสุจริตแล้วเพราะอะไรมัน
อืม อืม
อืม
นำมาซึ่งความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองจากนั้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขายไปวันนี้ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขายพรุ่งนี้ก็ขายใหม่เริ่มต้นสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันเหมือนที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดบอกว่ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เขวี้ยงทิ้งไป
อืม
ไม่ใช่เขาไม่พูดอย่างนี้เขาบอกแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก
ว้า ย
<laughs>
ใหญ่ตา
ฉันจำได้ฉันอยู่มาตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว
แต่ตอนเนี้ย แต่ตอนนี้ก็ทุกข์เหมือนกันนะคะ
อืม
ขายไม่ได้ก็ทุกข์ตอนนี้ขายมากทำไม่ทันเวียนก็ทุกข์ค่ะ
นี่หนู
เห็นไหม
<laughs> มีคำถาม
เนี่ยมันทุกข์
ขอเป็นคำถามสุดท้ายอยากทั้งสามทั้งสามคนนะคะทิ้งท้ายอยากจะถามว่าเราอยู่ในโลกยุคใหม่เนาะมีกระแสโซเชียลเยอะมากแต่ละคนน่ะรับมือกับ
ค่ะ
สิ่งที่มากระทบแล้ววางใจยังไง ขอถามอาจารย์ยิ่งศักดิ์คนแรก ต่อด้วยพี่เตอร์และปิดท้ายด้วยอาจารย์เบียร์
เรียนเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากโซเชียล เมื่อก่อนก็ไม่เคยคิด แต่พอตัวเองออกจากงานมาปุ๊บ
อืม
ถูกโยงใยไปใส่คดีโน้นคดีนี้
อืม
แล้วก็ไอการประกาศว่าเดียนป่วย มันก็ทำให้เกิดกระแสแห่งความเสียหายมาถึงตัวเอง
อืม
แชร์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 กันไม่จบไม่สิ้น ทำคงทำคลิป เดียนรู้เลยว่าเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียมือถือมันเป็นประโยชน์กับชีวิตเดียนมากเลย แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนทุกคน
อืม อืม
ถ้าเป็นคริสตศาสนาก็ต้องมองว่าของประทานจากพระผู้เป็นเจ้า
อืม
ให้พวกเราได้มีโอกาสสื่อสารถึงกันและกัน แต่ในหลักของพุทธศาสนาหรือในหลักของศาสนาอื่นๆได้มาทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นพระประสงค์มีเหตุมีปัจจัยทั้งนั้น แต่เราจะใช้ในทางที่ถูกหรือผิด เดียนมีความรู้สึกว่าโซเชียลมีเดียเหมือนรถเมล์ค่ะ วันเก่าๆขึ้นรถเมล์ไม่เป็นตกรถเมล์ตาย ขึ้นรถเมล์เสร็จนั่งหน้าต่างเคยนั่งไหมเธอเกิดไม่ทัน เอาหน้าต่างเป็นไม้ยกขึ้น มันไม่ใช่หน้าต่างแบบนี้ตอนฉันเด็กๆแล้วฉันก็เห็นอีคนนั่งแล้วก็เอามือเท้าแขนออกไปข้างนอก แล้วก็ถูกเฉี่ยวแขนขาด ขึ้นรถเมล์ไม่เป็น เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันค่ะเดียนคิดว่าคนใช้โซเชียลมีเดียไม่เป็น ยังมีเยอะมากในบ้านเมืองเรา เดียนเคยฟังอดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านหนึ่ง ท่านดรจรวยพรธรณินทร์ท่านบอกว่าเสียใจจังเลย เยาวชนไทยอ่ะ ใช้อินเทอร์เน็ตน่ะในทาง entertain มากกว่า education เอามาสนุกสนานกับฟังเพลงเล่นเกมนั่นนี่โน่นซะตั้ง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะเอาอินเทอร์เน็ตมาเรียนหนังสือ อันนี้คืออดีตเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วนะปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านนั้นยังคิดอะไรไกลขนาดนี้ วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกเลยนะคะเดียนขอเลยค่ะ ใครก็ตามที่นั่งอยู่ตรงนี้จำนวนต้องเป็นหมื่นๆคน ช่วยแชร์คลิปนี้ต่อทีได้ไหมคะ เดียนอยากให้เอาโซเชียลมีเดียมาทำให้เกิดประโยชน์ ประเทืองสมอง อย่าเอาโซเชียลมีเดียมาสาดโคลน มาใส่ร้ายป้ายสี มาทำให้สังคมตึงเครียด และเต็มไปด้วยเรื่องราววิบัติและหาความสุขไม่ได้ มันทำให้สังคมไทยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรม และรอยยิ้มมีความบอบบอบช้ำ เดียนอยากให้สังคมไทยอ่ะมีความสุขกับเทคโนโลยี อย่างวันนี้เราเอาเอาสี่จอมาขึ้น เกิดมาจนฉันเนี่ยหัวงอกอายุตั้งเจ็ดสิบกว่า ฉันได้ร่วมหนึ่งในสี่จอ ฉันถือว่าเดียน มีบุญ เดียนภาคภูมิใจที่เดียนได้พบสิ่งซึ่งประเสริฐที่สุดในชีวิต เดียนมีความรู้สึกเดียนภาคภูมิใจค่ะแค่นี้เดียนก็ถือว่านี่ค่ะคือพระคุณของโซเชียลมีเดีย เดียนไม่อยากเห็นคนเอาสิ่งดีของโซเชียลมีเดียไปเป็นประโยชน์ในการประสงค์ร้ายหรือทำร้ายกับผู้คนทำให้สังคมไทยบอบช้ำไปกว่านี้ค่ะ สา
สาธุ
ธุ
สาธุสาธุ
หนูเป็นคนถามขอพี่เตอร์นมัสการอาอาจารย์เตอร์ต่อเลย
นมัสการพระอาจารย์ยิ่งศักดิ์ ขอขอ
ไม่
ค่ะ
ท่านมหาปีเตอร์ค่ะ
เชิญค่ะมหาปีเตอร์ประเรียนธรรม
ขอคำถามอีกทีได้ไหมอาจารย์ตอบซะจน
<laughs> ลืมคำถามคำถามคือในยุคนี้โซเชียลมันมีผลกระทบกับชีวิตเรามากพี่เตอร์วางใจยังไงรับมือกับโซเชียล
อ๋อจริงๆถ้าไม่มีธรรมะนะผมว่าผมจะเดือดร้อนมากเลยนะ
<laughs> อืม
คือก่อนที่จะศึกษาธรรมะเนี่ยผมเชื่อว่าผมยังคิดว่ากูเนี่ยคืออารมณ์โกรธ กูนี่คือความเครียดกูนี่คือความทุกข์พอมาเข้าใจธรรมะเนี่ย มันเหมือนอันเนี้ยมันมันไม่ใช่ปัญหาของเราอีกต่อไปอ่ะคนจะชอบคนจะเกลียดคนจะด่าคนจะพูดไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาของเราละเป็นปัญหาของเขาอ่ะ
อืม
เมื่อก่อนนะเข้าใจแบบเปลือกเปลือก แต่วันเนี้ยรู้สึกว่าพอเราปฏิบัติพอเราเข้าใจเราพิจารณาจิตพิจารณาความคิดพิจารณาอารมณ์บ่อยๆแล้วเราก็เห็นว่า มันเป็นเรื่องของเขาอะพอเราแยกอารมณ์กับตัวตนได้เนี่ย มันยิ่งสนุกเวลาเราเจอโซเชียลเราเจอเขากระหน่ำเราเจอความความไม่รู้ของเขา
ซาดิส <laughs> ซาดิส
เออเรา เราเหมือนมันเป็นมันเป็นเครื่องมือในการพิจารณามันเป็นเครื่องมือในการในการ
ไปไป battle กับเขาทั่วเลยเราอะ
ปฏิบัติของเราด้วยนะเพราะว่าเวลาผม เออผมชอบมากนะแต่ว่าเราเวลาเราเราคุยเราก็ดูจิตของเราไปด้วยมันมันเหมือนถ้าเราไม่มีออนไลน์เราจะไม่มีโอกาส
<laughs> ศึกษา อืม
ไม่มีโอกาสได้ทำเรื่องแบบเนี้ยบางทีศาสนาอื่นเข้ามาไม่ใช่หมายความว่าเราไปโจมตีนะ มันเหมือนเราได้แบ่งแบ่งใจในการเสวนากับเขาว่าเฮ้ยเราไม่ได้ดูแคลนเขานะแต่ว่าเราก็ยืนในมุมของเราว่ามุมของเราคืออะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็ได้เห็นโลกที่มันแบบ
อืม
เนี่ยวุ่นวายไปหมดอ่ะแล้วเราก็แบ่งมาดูว่าเอ้ยมันเป็นปัญหาของเขา ผมก็ว่าจริงๆแล้วมันมันมีแต่เรื่องดีนะ
อืม
แล้วก็ไม่มีทางเลยที่เราจะได้เจอเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดไม่มีทางเลยที่ผมจะได้เจออาจารย์เบียร์แบบนี้ไม่มีทางที่เราจะได้มาพูดคุยกันแบบนี้ถ้าไม่มีโซเชียลแบบนี้
อืม
สมัยก่อนก็ตอนผมไลฟ์สดจานดำเนี่ยผมต้องเสียค่าสัญญาณ สามแสนห้าหมื่น ต่อเดือน เพื่อจะทำไลฟ์สดคนดู
อืม
สองพัน
<laughs>
ตอนนี้ไลฟ์สดทีดูดิ หมื่นเจ็ดพัน โดยที่ไม่มีต้นทุนใดๆอ่ะแล้วก็ ผมไลฟ์สดเนี่ยเอาจริงนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้อวยอาจารย์เบียร์นะแต่ว่าผมว่ามากกว่าครึ่งอ่ะที่ เริ่มสนใจธรรมะเพราะว่ามาฟังอาจารย์เบียร์
ใช
ถ้าไม่มีโซเชียลเนี่ยหลายคนน่ะเจอคาสิโนออนไลน์เจอพิษเศรษฐกิจเจอ
่
interrupt หลายๆอย่างเนี่ย เขาไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะแล้วเขาไปฟัง คือพระก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีดีทุกรูปแหละแต่ว่าการที่จะสื่อสารแบบที่อาจารย์บอกว่าเหมือนเพื่อนกันเนี่ยเฮ้ยมึงกูกูเป็นแบบนี้กูเคยเจอแบบนี้อะไรแบบเนี้ยแม้แต่เรากันเองที่สื่อสารกันไปผมว่ามันเข้าถึง ตีสองตีสามยังคุยกันอยู่เลย ผมก็มองว่ามันมันมีแต่เรื่องดีปัญหามันเป็นเรื่องของของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
ใช่ <laughs> อืม
อันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้
เยี่ยม
อืมสาธุ
อาจารย์ขาถึงถึงเวลาของอาจารย์อยากจะแบบอยากให้อาจารย์พูดเพราะว่าอยากรู้ว่าอะไรที่ให้ทำให้อาจารย์เริ่มต้นมาทำช่องแล้วคิดที่จะแบบเผยแผ่ธรรมแล้วรู้ไหมว่าจะเดินกระแสโซเชียลทั้งบวกและลบแบบนี้ทำใจมาก่อนหรือเปล่า
เจตนาอาจารย์มีเจตนาเดียวในการเปิดเผยความจริงเราไม่อยากให้คนล่มจมแบบที่เราเคยล่มจม
อืม
อืม
อาจารย์พยายามพูดเสมอว่าเราต้องการเอาบทเรียนที่เราไม่ว่าจะสัมภาษณ์รายการตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พูดเสมอว่าเรามีเจตจำนงอยากจะให้คนเนี่ยได้ยินได้ฟังเพราะเราเคยล่มจมในชีวิตด้วยการมีความเห็นผิดมีความเชื่อผิดบริหารจัดการชีวิตแบบผิดๆแล้วเราก็เราต้องการเอามาบอกบอกมามาเปิดเผยเพื่อบอกคนอื่นในสังคมว่าเฮ้ยอย่าไปล้มเหลวแบบนั้นอย่าไปมีความเห็นผิดแบบนี้อย่าไปเดินในแนวแถวแบบนี้ เพราะว่าเราเนี่ยเผชิญมาแล้วแต่วันนี้ เราได้มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักคำสอนแล้วเราปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์สมควรแก่ธรรมได้แล้วเราก็นำธรรมนั้นเนี่ยอยากจะบอกธรรมนั้นเนี่ยที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ตรงนั้นได้เนี่ยเราอยากมาบอกคนให้คนเนี่ยเดินหลีกจากความทุกข์เหล่านั้นเดินหลีกจากที่จะล่มจมวอดวายจากสิ่งที่เป็นการทำของตัวเองจากความผิดพลาดจากการตัดสินใจผิดจากความโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่รู้จักสิ้นสุดไม่รู้พอแล้วไม่รู้พอประมาณในความที่ตัวเองเนี่ยขวนขวายหามาได้เกินกว่าความดีที่ตัวเองจะเป็นจนนำมาซึ่งความล่มจมในการบริหารจัดการชีวิตตัวเองเนี่ยแล้วอาจารย์วันหนึ่งนำธรรมะพระพุทธเจ้ามาแก้ไขจนตัวเองพ้นจากความทุกข์และพ้นจากเรื่องราวทั้งหมดจนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จึงอยากจะนำตัวเนี้ยมาบอกสอนคนว่าเฮ้ยมันไม่น่าที่จะไปเจอเผชิญแบบนี้แล้วนะเรามีประสบการณ์มาแล้วบอกสอนแล้วอย่าไปลองเองเลย เอาธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยไปเริ่มต้นในการใช้ชีวิตเลยนั่นคือเหตุผลที่อาจารย์เริ่มต้นในการสอนธรรมะพุทธเจ้ามาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังมีเจตจำนงเดิมมีเจตนาเดิมโซเชียลเนี่ยมันมีข้อดีมากในการที่ทำให้คนเนี่ยได้ยินได้ฟังธรรมง่ายที่สุดเข้าถึงเปิดตอนไหนฟังได้ตอนนั้นนอนฟังตอนไหนก็ได้ขี้เยี่ยวก็ฟังได้เดินอยู่ขับรถอยู่ก็ฟังได้
อืม อืม
อย่างเงี้ยมันฟังได้ตลอดเวลาแม้อาจารย์ยิ่งศักดิ์นั่งกินข้าวเมื่อกี้เนี่ยก็ยังนั่งฟังธรรมไปด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปดื่มน้ำองุ่นก็ยังสามารถเปิดฟังได้ต่ออีกอย่างเงี้ยมันมี rerun มันมี
อืม อืม อืม
react อะไรต่างๆนานาที่มันกลับมาเป็น digital footprint ที่มันรีงไปหมดมันเกิดประโยชน์
อืม
แต่ไอ้ประโยชน์ตรงนี้ก็นำมาซึ่งโทษภัยด้วย
อืม
อืม
โทษภัยคืออะไรเมื่อใจเราวางใจเป็นกลางไม่เป็น
อืม
เราวางความทุกข์จากใจตัวเองไม่เป็นเราจะจ้องอะไรจ้องในการเข้าไปบริโภคร่วมกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นจากจากการได้ยินได้ฟัง
อืม
เราเห็นอะไรที่ชอบเราก็เข้าไปบริโภคด้วยการยินยินดีต่อสิ่งนั้นเราไม่เห็นอะไรเราไปเห็นอะไรที่เราไม่ชอบเราก็ไปบริโภคร่วมด้วยการบริภาคไปด่าทอต่อว่าเขาด้วยคำที่เราไม่ชอบในสิ่งนั้นมันมีโทษภัยโซเชียลเนี่ยมันเหมาะกับข้อมูลข่าวสารแต่มันไม่เหมาะกับจิตใจคนในโลกนี้เพราะจิตใจคนในโลกนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะวางใจเป็นกลางได้ถ้ามันไม่พ้นจากกิเลสตัณหาดังนั้นโซเชียลเนี่ยจึงเหมาะกับใครที่สุดรู้ไหมพระอรหันต์ เพราะสามารถเอาไปใช้กับประโยชน์อะไรไหมประโยชน์ในการเผยแผ่พระศาสนาแต่ไม่เอาใจเข้าไปลงเล่นกับโซเชียลเลย
อืม อืม อืม
เพราะใช้ประโยชน์จากมันเอาอุปกรณ์เหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์เท่านั้นแต่คนในโลกไม่เหมาะกับโซเชียลเพราะมันเอาใจลงไปร่วมกับการบริโภคกับสื่อกับข้อมูลความลึกกับข่าวสารมันเลยทำให้เกิดความวุ่นวายกระจายตัวเป็นวงกว้างเมื่อคนหนึ่งรู้มันรู้คนแตกกระจายเวลามันแตกกระจายข่าวนะมันดังไปความเกลียดจะเกิดขึ้นกับกลุ่มคนหมู่มากจากข้อมูลข่าวสารเพียงเรื่องเดียว
อืม
อืม
เรื่องอาจารย์ยิ่งศักดิ์ คนที่เป็นแฟนคลับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็จะเกลียดในกลุ่มบางกลุ่มไปเนี่ยก็รวดเร็วทันใจโดยที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำและไม่สามารถควบคุมตัวไม่สามารถควบคุมบริบทที่มันเกิดขึ้นได้ด้วยซ้ำเพราะอะไรมันเป็นคนที่มีกิเลสตัณหาเกิดขึ้นในสังคมทุกคนเป็นนะไม่ใช่ว่าบางคนเป็นนะ
อืม อืม
ทุกคนเป็นแต่มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะบริโภคในโซเชียลเนี่ยบริโภคได้อย่างมีสติสัมปชัญญะไหมบริโภคได้อย่างใจเป็นกลางไหมบริโภคได้อย่างให้มีความเมตตาสงสารต่อกันและกันไหมบริโภคด้วยการที่ยอมรับกันและกันได้ไหมว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นเราก็เป็นของเราอย่างนี้เราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้เราเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองดีกว่าในเมื่อเราไม่ชอบเขาใช้วิธีในการเลื่อนผ่านดีกว่าแล้วไปหาเสพสื่อเสพดูในสิ่งที่เราชอบจะดีกว่าไหมถ้าทุกคนสามารถพิจารณาตามหลักเหตุผลแบบนี้ได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองเลือกอย่างคุณปีเตอร์เลือกคุณตาเลือกอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลือกแต่ละคนล้วนแล้วแต่ต้องเลือก
อืม อืม
เรามีสามีภรรยาเรายังต้องเลือกสามีภรรยาที่เราชอบเลย
อืม
ไม่มีใครเลือกสามีภรรยาที่ตัวเองไม่ชอบแล้วไปนั่งกั้นกลืนฝืนทนต่อสามีภรรยานั้น ถ้ามันจะต้องฝืนขนาดนั้นไปมีทำไมคำถามดังนั้นในเมื่อเราฝืนในการเสพข่าวนี้
อืม อืม
ในการที่เราฝืนแล้วเราไม่มีความสุขในการเสพสิ่งนี้แล้วเราโกรธเราเกลียดเราอาฆาตพยาบาทมามาดร้ายเราคับแค้นใจแล้วเราจะไปทนอยู่กับการเสพสื่อนั้นไปเพื่ออะไรเราก็แค่เดินออกจากการเสพนั้นแล้วไปหาในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขดีกว่าไหมคนเราทุกวันเนี่ย
อืม
มันเริ่มมีความซาดิสในการใช้ชีวิตคือมันชอบเสพอะไรที่ทำร้ายตัวเองมันชอบเสพอะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจมันชอบเสพอะไรที่ทำให้ เกิดความสะใจในการทำตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองมันเป็นความสะใจเพราะอะไรเพราะว่ามันเอียงไปทางกิเลสตัณหาหมดแล้วมันเอียงไปทางการไม่ให้อภัยกันความโกรธความผูกความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันไปหมดแล้วทุกวันนี้นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมโซเชียลควรมีหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องให้มากที่สุดเพราะเราจะได้วางใจเป็นกลางไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร มีความเป็นผู้ใหญ่ให้ได้มากที่สุดความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยในอย่างในที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดว่าในในหลักศาสนาคริสต์กับพระเจ้าเนี่ย คนคริสต์จะพูดเรื่องความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก การที่จะเชื่อพระเจ้าเนี่ยต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ให้มากอย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดว่าจงขอแล้วจะได้จงจงขอแล้วจะได้กงเคาะประตูแล้วจะเปิดให้แก่เขาเนี่ยในมัทธิวเนี่ยบทที่เจ็ดข้อที่เจ็ดเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มันเป็นความศรัทธาของตัวบุคคลที่เมื่อเราศรัทธาเราจะเข้าไปทำในสิ่งนั้นศาสนาพุทธก็มีเหมือนกันนะแต่พระเจ้าเนี่ยแค่ต่างตรงที่ว่าไม่ได้ไปขอแต่พระองค์เนี่ยสอนให้เราเนี่ยศรัทธาศรัทธาเนี่ยยิงตรงไปหาพระองค์เมื่อเราศรัทธาใครสักคนหนึ่งเราจะอยากฟังคำสอนจากเขา ถ้าเราไม่ศรัทธาคนคนนั้นไม่มีทางเลยที่เราจะฟังคำสอนจากเขาอาจารย์ไม่ถ้าอาจารย์ไม่ศรัทธาในอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์จะไม่อยากคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่อยากฟังข้อคิดแง่คิดคำตักเตือนจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ว่าจะยิ่งศักดิ์พยายามจะเตือนอาจารย์แค่ไหนอาจารย์ทำถูตัวลมแต่ถ้าอาจารย์ศรัทธาในตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์ศรัทธาในคุณปีเตอร์ศรัทธาในคุณตาหรือศรัทธาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือรวมที่สุดแล้วเนี่ยศรัทธาในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าถ้าเราศรัทธาเราจะอยากเข้าไปนั่งใกล้ๆเมื่อเราเข้าไปนั่งใกล้เราจะเงี่ยโสตลงฟังในสิ่งที่เขาพูดแล้วเราจะตั้งใจเก็บรายละเอียดข้อมูลเขาให้มากที่สุดดังนั้นคนเกลียดอาจารย์เพราะเขาไม่ศรัทธาอาจารย์แต่คนรักอาจารย์เพราะเขาศรัทธาในตัวอาจารย์คนศรัทธาย่อมได้ประโยชน์จากตัวอาจารย์คนเกลียดอาจารย์ย่อมไม่ได้ประโยชน์จากตัวอาจารย์เช่นเดียวกับทุกคนคนศรัทธาก็ตามไม่ว่าจะยิ่งศักดิ์คุณปีเตอร์คุณตาถ้าเขาศรัทธาในตัวบุคคลเหล่านี้เขาย่อมได้ประโยชน์จากบุคคลเหล่านี้แต่ถ้าเขาไม่ศรัทธาในตัวบุคคลเหล่านี้เขาย่อมไม่เกิดประโยชน์กับบุคคลเหล่านี้ดังนั้นเราไม่สามารถไปบังคับให้เขาได้รับประโยชน์จากเราได้หน้าที่เราสอนบอกตามหลักสัจธรรมความจริงที่เหลือต้องปล่อยเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของอินทรีย์บารมีตามบุญตามกรรมของเขาเองเราแก้ไขอะไรเขาไม่ได้ที่เหลือเราต้องวางเฉยดังนั้นการอยู่ในโลกโซเชียลควรอยู่ด้วยการวางเฉยและเมตตาต่อกันและกัน
โอ้สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุอนุโมทนานะ
แต่วันนี้ วันนี้อยากขอบคุณอาจารย์เบียร์นะคะที่ชวนพวกเรามาคุยด้วยแต่รู้สึกว่าแบบ คือจริงๆเราคุยกันอยู่เองอยู่แล้วก็สนุกแต่พอวันนี้ได้มาคุยกับอาจารย์เบียร์มันเหมือนแบบ มันมันมีความเป็นเพื่อนด้วยแล้วมันก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างที่เราแอบเป็นห่วงข้างหลังเราก็ได้มาคุยกันตรงๆแล้วเราก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์เบียร์มากๆและข้อหนึ่งที่แบบตารู้สึกว่า โชคดีที่เรายังเกิดในทันยุคที่มีโซเชียลเพราะว่าในสมัยก่อนตอนเราเรียนธรรมะนะตาต้องเปิดฟังเทปหลวงพ่อชาวัน
อืม
ฟังร้อยรอบอะจนเทปยาแล้วต้องไปใส่ตู้เย็นช่องฟรีซอะแต่เดี๋ยวนี้ทุกเช้าตาตื่นมาตาได้ยินเสียงพระอาจารย์ปาโมกข์ก่อนนอนตาได้ยินเสียงพระอาจารย์สมทบ คือท่านครูบาอาจารย์อยู่กับตาทุกวันทุกเวลาสิ่งที่ตาจะเลือกให้กับชีวิตอะตาเชื่อว่าคนเราเลือกได้เหมือนที่อาจารย์บอกพอเราเลือกแล้วเราต้องยอมรับว่าผลที่จะเกิดกับชีวิตเรามันคืออะไรมันก็คือตัวเรา แล้ววันนี้ก็อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะพูดกับทุกคนนะคะทั้งคนชมแล้วก็ผู้ชมที่ชมอยู่กันเอ่อหมื่นแปดแล้วก็อาจารย์เบียร์พี่เตอร์แล้วก็อาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยก็ขออดโทษถ้าวันนี้แบบได้ประมาทพลาดพลั้งหรือว่าในชาติใดชาติหนึ่งเนาะไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าแต่ตาเชื่ออย่างนั้นว่าเราจะต้องเคยทำบุญทำอะไรร่วมกันมาถึงวันนี้สี่คนจะมาเจอกันผ่านจอเล็กๆกระดุงกระดิ่งเนี่ย มันก็ต้องทำอะไรกันมาก็ขออดโทษด้วยนะคะก็ขอให้จากนี้ไปก็มีแต่สิ่งดีๆของพวกเราด้วย
สาธุ สาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุ
ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุ
สาธุ
อาจารย์เบียร์
ค่ะ
สุด
พักผ่อนมากๆนะคะ
สุดสุดท้ายนิดเดียวอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดเดียวสั้นๆเนื่องจากว่าเรามีกิจการงานอยู่หนึ่งก็คืออาจารย์ฝากโครงการธรรมยาตรา
ค่ะ อืม
ธรรมยาตราที่จะเดินทางส่งพระเนี่ยไปประเทศอินเดียเจ็ดสิบกว่ารูปตอนนี้เรากำลังต้องการเงินเพื่อที่จะส่งพระไปผลักดันไปเพื่อทำงานพระศาสนา
อืม อืม
ก็ช่วยกันขวนขวายใครอยากจะร่วมบุญก็ไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ เอ วงกลม เอส เอ ที ยู เป็นบัญชีวัดโดยตรงเลยคือบัญชีวัดไผ่งามเราจะส่งพระธรรมทูตไปเดินธรรมยาตราไปเผยแผ่ธรรมะพระธรรมคำสอนท่านเดินนะเดินทางจากประเทศไทยไปเนี่ยนั่งเครื่องบินไปไปถึงประเทศอินเดียเนี่ยท่านเดินเดินทางไปสังเวชนียสถานสี่สถานที่ตัส
อืม
ประสูติตรัสรู้สอนธรรมะปรินิพพาน สี่สถานที่
ท่านไม่ใส่รองเท้าท่านไม่เอาผ้าคลุมหัวทั้งทั้งที่หนาวท่านเดินแล้วก็แบกย่ามแบกกลดตามพระวินัยทั้งหมดเพื่อที่จะให้
อ่า อืม อ่า อ่านี่
คนอินเดียได้เห็น
ใช่นี่คือการขวนขวายไปแสดงเหมือนพระอัสสชิเนาะบิณฑบาตด้วยความเรียบร้อยสุขุมเพียมพีรภาพจนพระสารีบุตรเนี่ยเกิดศรัทธาการเดินอย่างเดียวเนี่ยก็ทำให้คนเกิดศรัทธาได้ แล้วอาจารย์ได้ยินได้ฟังมาว่าคนประเทศอินเดียถึงขั้นวิ่งเข้ามายอมแบบทำอะไรอยู่ทิ้งงานตัวนั้นแล้วเพื่อมาเดินตามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพระน่าเคารพจังเลยอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการที่จะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังเมื่อเขาไปนั่งรวมกันเนี่ยก็มีการสอนธรรมะมีการเทศธรรมเพื่อสอนแก่บุคคลอื่นต่อไปก็ฝากร่วมบุญตัวนี้กองบุญนี้ก็ฝากไว้กับตัวที่สองที่
ใช่ อืม
อาจารย์จะจัดเสาร์อาทิตย์นี้ก็คือวันที่แปดวันที่เก้า
อืม
เสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นเสาร์อาทิตย์สุดท้ายที่อาจารย์จะจัดที่หมอเสงสองวันติดหลังจากนี้จะจัดแค่เดือนละครั้งเท่านั้นเดือนละวันเท่านั้นเพราะว่าอาจารย์ต้องการจะขวนขวายน้อยลงเรื่อยๆไม่อยากจัดเยอะอีกแล้วสองวันเหนื่อยมากเหนื่อยมามากพอแล้วลากมามากเดือนละ สี่พัน คนเดือนละ สี่พัน คนเริ่มไม่ไหวแล้วอยากจะจัดวันเดียวรวบทีเดียวแล้วจบเดือนหนึ่งครั้งเดียวจบใครต้องการจะมา ฝึกปฏิบัติกับอาจารย์สมถะวิปัสสนามาเจอกันตัวเป็นๆมาดูหน่อยซิว่าอาจารย์เนี่ยมันรุนแรงแบบในไลฟ์สดจริงหรือเปล่า ให้ลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุครั้งครั้งเนี้ย นิมนต์พระมาด้วยพระอาจารย์พระแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็
อืม
ครั้งเนี้ยผู้บริหาร เจ้าของกิจการระดับประเทศที่เรารู้จักเป็นที่ที่รู้จักระดับประเทศเนี่ยมาร่วมหลายคนมากหลายกิจการ
อืม
เป็นแบบแขก วี ไอ พี ที่อาจารย์ไม่ได้เชิญนะเขามากันเองแล้วเขามารวมตัวกันเพื่อเป็นก้อนเขาเขาคนรวยเขาก็รู้จักกันนะเนาะเขาก็จะมารวมตัวกันในวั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 นที่อาจารย์ปฏิบัติรอบนี้คุณแม่ดอกโบคู่ก็มา
อืม
ก็จะมามาในครั้งนี้ด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็หลายคนหลายกิจการ ที โอ เอ สี ที โอ เอ อะไรก็มาอะไรเงี้ยหลายคนหลายกิจการ ถ้าใครมาได้อยากให้มาในครั้งนี้เพราะว่าเราจะมาฟังธรรมกันแล้วก็เอาธรรมเนี่ยนำไปปฏิบัติต่อไปฟรีทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นค่าข้าวค่าน้ำอาจารย์เลี้ยงดูให้ทั้งหมดแล้วบวกกับใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆขอนอนโรงแรมฟรีได้อาจารย์จ่ายให้ทั้งหมดค่าโรงแรมเดือนหนึ่งเนี่ยเกือบแสนหนึ่งที่อาจารย์เนี่ย
โอ้โหสาธุ
จ่ายให้ทั้งหมดจ่ายให้ทั้งหมดเลยใครมาเลยมาฟรีเพราะว่าคนมาปฏิบัติสี่เกือบ
อืม
สี่พัน คนสองวันเนี่ยอาจารย์จ่ายให้เนี่ยเดือนหนึ่งเยอะมากอาหารฟรีทุกอย่างฟรีหมดรถลาในการรับจากโรงแรมมาที่หมอเสงแล้วรับกลับไปก็ฟรีทั้งหมด
อาหารก็ฟรีด้วย
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นขอแค่เอาตัวเองมาพามามาฝึกฝนอบรมตัวเองมาเริ่มต้นในการฝึกปฏิบัติธรรมทุกอย่างอาจารย์จะดูแลกิจการงานให้แล้วหลังจากนี้ก็ไม่ได้มีการรับเงินบริจาคแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินที่อาจารย์เนี่ยออกบรรยายธรรมรับเงินมาอาจารย์เอามาจ่ายพวกเนี้ยดูแลเดือนนึงเป็นแสนเนี่ยก็เอาพวกเนี้ยมา
อืม
มาช่วยกันในการเผยแผ่พระศาสนาเพราะฉะนั้นใครต้องการมาลง ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเข้าไปลงทะเบียนต้องลงทะเบียนนะเพราะว่าไม่งั้นอาจารย์จะไม่ทราบจำนวนอาหาร
อืม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันสั่งมาน้อยเกินไปกินไม่พอสั่งมามากเกินไปก็เหลือเฟือเกินเหตุเกินปัจจัยทิ้งเสียเพราะฉะนั้นใครต้องการจะมาลงทะเบียน ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ พวกเราทุกคนถ้าว่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์ คุณตาคุณปีเตอร์ถ้าว่างก็เรียนเชิญมาได้จะมาตอนบ่ายก็ได้จะมาตอนเช้าก็ได้เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามวันที่แปดวันที่เก้าเสาร์อาทิตย์นี้แล้วเนี่ยเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามจะมาช่วงบ่ายก็ได้มาเจอพระอาจารย์ท่านก็ได้อย่างเงี้ยหรือจะมาช่วงเช้าตั้งถึงบ่ายก็ได้เดี๋ยวจะมีสถานที่ในการจัดต้อนรับไว้ต่างหากให้แยกนั่งออกไปต่างหากเพราะว่าเข้าใจคนรู้จักเยอะก็อาจจะมีคนเข้ามารุมขอถ่ายรูปเดี๋ยวจะแยกไปต่างหากแต่อยู่
ครับ
ไม่
ในในในกลุ่มนั้นแหละ
ไม่แล้วตรงข้ามก็ได้นะคนไม่มาขอถ่ายรูปเราเลยแล้วจะอาย
<laughs> เดี๋ยวจะจัดที่นั่งไว้ให้
ไปขอกินขนมเค้กดีกว่ากับยิ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ได้ เออเพราะฉะนั้นถ้าถ้าใครมาได้ก็มาก็ฝากฝากไว้ก็มีแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรายการในวันนี้อาจารย์อนุโมทนามากๆขอบคุณ
ครับ
สาธ
ที่มาเป็นกระบอกเสียงมาเป็นประโยชน์ให้คนเนี่ยมีโอกาสในการในการรับฟังในการเสวนากันซึ่งมันเป็นประโยชน์อยากให้อีกคนคนในสังคมเห็นอีกมุมหนึ่งว่าโดยปกติอาจารย์คุยกับคนที่ขึ้นไมค์กับอาจารย์เนี่ยอาจารย์คุยแบบนี้นะไม่ได้มีมึงมีกูไม่ได้พูดจาหยาบคายเรามีมุมหลายมุมหลายโหมดในการช่วยเหลือในสังคมให้เข้าใจตามหลักตามเหตุตามผล
ุ อืม
วันนี้ ก็กลุ่มเราพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งฝากติดตามด้วยทุ่มหนึ่งเหมือนกันวันที่สามพรุ่งนี้จะมีคุณอี้แทนคุณพรุ่งนี้จะมีคุณกิ๊กมายุลินพรุ่งนี้จะมีคุณตาสุรางคณา
<laughs> จะไปกับเขาอีก
อ่า สี่คนเหมือนเดิมอ่าก็จะเป็นสี่คนก็แบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวจะเวียนแบบนี้วันถัดรอบถัดไปจะเป็นคุณแพรรี่แล้วก็จะเป็นพระอาจารย์มหาวัฒนาอ่าแล้วก็จะเป็นอาจารย์ให้พวกปริญญาเก้าเขานั่งคุยกันเนาะ
อืม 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 อืมอืมอืม
แล้วอาจารย์ก็เข้าไปอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่สามคนถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์สนใจอยากมาเป็นพิธีกร
ดี
มาได้คุณแพรรี่พระอาจารย์มหาวัฒนาปทเก้าทั้งคู่
เจอหมดเลยนะ เหมาะนะคะ
โอ้ฉันกลัวพูดไม่ทันแม่แพรรี่เขาอะ
อืมไม่มีแพ้หรอกอาจารย์ยิ่ง
<laughs> แต่วันนั้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องสำรวมระวังเพราะมีพระมหาวัฒนาท่านมาด้วย
อาจารย์กินข้าวไม่ได้นะวันนั้นน่ะ
เออต้อง
เหรอ
โอ
สำรวม
ไ
้ต้องกิน
สำรวมสำรวมต่อหน้า
ด้
ให้อิ่มก่อน
พระ
อันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์เองนะ
เดี๋ยวเขาจะหิวไงเดี๋ยวพระจะหิวยามดึกบาป
ทำได้ทุกอย่าง
ได้แต่เดี๋ยวอาจจะมีขออนุญาตวนวนกลับมาก็อาจจะมีคุณปีเตอร์คุณกิ๊กด้วย
ยินดีครับ
อาจจะยิ่งศักดิ์คุณตาอะไรเงี้ยอาจจะขอแบบนัดแนะกันเพราะว่า
เออ
เราคงไม่มีอะไรตอบแทนกันนอกจากตอบแทนกันในอรรถในธรรมแล้วเราก็ทำกำลังทำประโยชน์เพื่อ
ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อพระศาสนาละกันเพื่อสังคมเพื่อให้สังคมมีคุณธรรมจริยธรรมในการเจริญเติบโตในการใช้ชีวิตให้เขามีทุกข์ให้น้อยที่สุดเพราะอย่างน้อยแต่ละคนเนี่ยใช้ชีวิตแบบ
อืม อืม
ใช้ชีวิตแบบผ่านประสบการณ์อย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะอย่างคุณปีเตอร์ก็ผ่านประสบการณ์ในการใช้ชีวิตของตัวเองมาเยอะคุณตาก็มีประสบการณ์ของตัวเองทุกคนมีมุมประสบการณ์ของตัวเองอยากให้เอามาแชร์แล้วสอดแทรกหลักธรรมในการดำเนินชีวิตให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างอย่างทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จแล้วผ่านชีวิตที่มันลำบากมาแล้วมองบอกมุมสอนมุมจริงอย่างอาจารย์ชอบอาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดคำหนึ่งว่าอยากจะพูดคำง่ายๆให้คนที่มาอยู่ในสังคมเข้าใจง่ายๆแบบที่เขาที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นแบบง่ายๆอย่างเงี้ยอยากจะเอาแบบเนี้ยซึ่งอาจารย์ก็มีโอกาสในการได้ติดตามคุณปีเตอร์ก็มีคนส่งของคุณปีเตอร์มาให้อาจารย์ฟังเพราะว่าจะไม่ค่อยได้มีโอกาสในการฟังโซเชียลอย่างเงี้ยก็
อืม อืม
ครับ
มีโอกาสในการได้ฟังซึ่งคุณปีเตอร์ก็จะอยู่ในมุมที่แบบเหมือนเข้ากับวัยรุ่นได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นสไตล์วัยรุ่นอีกวัยรุ่นหนึ่งซึ่งอาจารย์ก็เป็น
มาก วัยรุ่นนอนดึกด้วยค่ะวัยรุ่นนอนดึก
วัยรุ่นเหมือนกัน ใช่เป็นวัยรุ่นเหมือนเป็นวัยรุ่นเหมือนกันแต่แบบอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งคุณปีเตอร์ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เหมือนแบบมันเป็น
อืม
feel การนั่งคุยกันกับเพื่อนแต่อาจารย์อาจจะเป็นมุมแบบมุมผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแต่เป็นมุมแบบสอนเขาอะด่าเขาอย่างเงี้ยแต่คุณปีเตอร์เหมือนเป็นแบบเพื่อนเลยอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ด่าด่าแบบเพื่อนอย่างเงี้ยแต่อาจารย์คุณปีเตอร์แบบเข้ากันได้แบบ
อืม อืมอืมอืม อืม
soft ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแบบเออคุยกันชีวิตเรื่องราวกันเป็นยังไงวะมึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อาจารย์ก็บอกเอ้ยมึงอย่าทำอย่างนี้สิว่ามึงไม่ควรทำมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งซึ่ง
อืม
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 ช่วยกันทำประโยชน์แบบนี้สังคมซึ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นผู้สูงอายุ
อ๋ออย่านะคะอย่าพูดอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวหัวใจวายตายทำไงเนี่ย
ไม่แต่ประเด็นคือ
มากเลยนะยายตามากเลยนะเธอ
เป็นผู้สูงอายุที่
ทรงคุณค่า
จับกลุ่มวัยรุ่นใช่ได้อย่างดีมากซึ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยไม่ได้เป็นผู้สูงอายุที่เหมาะกับกลุ่มผู้สูงอายุ
อืม นี
แต่ดันเป็นผู้สูงอายุที่เหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นในปัจจุบัน
่
อืม
เข้าถึงวัยรุ่นทุกคนทั้งหญิงและชายแล้วทุกคนเนี่ยก็นับถืออาจารย์ยิ่งศักดิ์นับถือในฐานะของคนที่เป็นคนที่อยู่สูงอ่ะสูงไม่ใช่ว่าฐานะสูงหมายถึงอายุสูงเหมาะแก่การตำหนิติติงกันแล้วเหมาะกับการที่เป็นเหมือนเพื่อนด้วยอ่ะแต่เป็นเพื่อนที่แบบว่าต้องมีความเกรงใจนิดนึงเป็นเหมือนหัวหน้าห้องอ่ะที่จะเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยต้องแบบว่าระมัดระวังนิดนึงแต่ยังเป็นเพื่อนในการใช้ชีวิตกันได้เนี่ยมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่สามารถทำได้อย่างเงี้ยเออก็
อืม อืม อาจารย์อาจารย์ยิ่งศักดิ์หน้าบานแล้วนะเนี่ยแย่เลยนะบานกว่าเดิมแล้วนะเนี่ยเท่ากระด้งแล้วอ่ะ
อยากจะฝาก
รอบหน้าขอเปลี่ยนนะคะ moderator อยู่นี่นะคะ
ได้เลยขออนุโมทนาขออนุโมทนา
ค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
ได้จากขอบคุณมากๆทุกคนเลยสาธุ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
อนุโมทนา
ขอบคุณค่
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วย
จ้าขอบคุณมากๆเลย
ะ
ขอบคุณตาด้วยนะ
จ้าอนุโมทนา
ค่ะ
ครับ
นอนหลับฝัน
ตา
สาธุ
ดีแล้วเจอกัน
อาจารย์เบียร์ค่ะ good night นะคะ
จ้าสาธุจ้าอนุโมทนา
อืม
บุ๊กสติกเกอร์ของ
จ้า